Aloha ความสนุกเกิดขึ้นแล้วจ้าที่ซีคอนสแควร์สาขาศรีนครินทร์นะจ๊ะเพื่อนจ๋าคลิปนี้หนีร้อนมาพักเกาะสวรรค์อย่างหมู่เกาะฮาวายเสาร์อาทิตย์นี้นะคะ ถ้ายังไม่มีโปรแกรมว่าจะไปที่ไหน อย่าลืมนะคะ แวะมาที่นี่ได้จ้า จากที่สาวอยู่ดูโปรแกรมคร่าวๆนะคะเพื่อนจ๋าก็จะมีการแสดงนะคะ มีตีกลองฮาวายระบำฮาวาย มีโชว์กระบองไฟด้วยและอีกอย่างหนึ่งนะคะ มีการเล่นดนตรีนะคะลิมโบค่ะ ดนตรีจังหวะมันๆกันเพื่อนสาวไปฟังด้วยแล้วจ้ะมันมากๆ สนุกดีค่ะเพื่อนจ๋าเขาร้องเพลงแล้วก็เล่นดนตรีได้ไพเราะจริงๆจ้ะถ้าใครยังไม่มีที่ไปไหนนะคะ ก็ที่นี่แวะมาได้นะคะเพื่อนจ๋ารับรองว่ามีความตื่นตาตื่นใจรอเพื่อนๆและเด็กๆอยู่แน่ๆเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าเขามีอะไรรอเราอยู่สระว่ายน้ำ แถมเขายังตกแต่งนะคะ สไตล์ฮาวายนะจ๊ะเพื่อนจ๋ามาหามุมเก๋ๆถ่ายรูปลง story กันได้นะจ๊ะเพื่อนจ๋างานดีที่ซีคอนจ้า หากใครสะดวกนะคะ เดินทางด้วยรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะ ลงสถานีสวนหลวงร9ค่ะ ประตูทางออก1นะคะ รอบนี้แค่ผ่านมานะคะเพื่อนจ๋ายังไม่ได้ลงไปถ่ายรูปแบบจัดเต็มค่ะ เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้สาวอยู่จะเข้าไปถ่ายรูปหามุมเก๋ๆถ่ายลง story เหมือนกันจ้า ใครว่างใครสะดวกเชิญนะจ๊ะถ้าเจอกันก็ทักทายกันได้นะจ๊ะคลิปหน้าเจอกันใหม่จ้า